เรื่องของการเมืองติดตามเหตุการณ์นี้บ้างคุณผู้ชมครับมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งครับเป็นชาวนครสวรรค์เมาสุราเดินโซไปเซมาไปนอนบนรางรถไฟที่อยุธยาครับสุดท้ายรถไฟวิ่งผ่านมาทับร่างเสียชีวิตครับ ติดตามภาพเหตุการณ์นี้พร้อมกันเลยนะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นบันทึกเอาไว้ได้ขณะที่ชายคนหนึ่งครับเดินออกมาจากจุดพักของผู้โดยสารสถานีรถไฟท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับที่อำเภอท่าเรือนะครับอยู่ที่บริเวณชานชาลาที่หนึ่งครับลักษณะเนี่ยโซเซครับแล้วก็ลงไปนอนริมทางรถไฟจากนั้นเนี่ยประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีขยับลงไปนอนในรางรถไฟครับ สามนาทีต่อมาครับรถไฟขบวนหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามาที่ชานชาลาพอดีครับจากแสงสว่างที่คุณผู้ชมเห็นจะสังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่นอนอยู่บนรางรถไฟพยายามผงกศีรษะขึ้นมามองแล้วก็พยายามจะขยับตัวออกไปตามแนวของรางรถไฟเพื่อหลบแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดครับถูกล้อเหล็กของรถไฟนั้นบดร่างขาดกระจุยชิ้นส่วนของร่างกายนั้นบางส่วนยังคงกระจัดกระจายอยู่ที่บริเวณพื้นที่จุดเกิดเหตุและบางส่วนติดไปกับล้อของรถไฟด้วยครับ ร้อยตำรวจเอกกัมปนาทศรีพระลานครับพนักงานสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าเรือและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยร่วมใจอยุธยาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคราบเลือดแล้วก็ชิ้นส่วนของมนุษย์ถูกลากไปไกลกว่าห้าร้อยเมตรใกล้กันเนี่ยมีรถไฟขบวนรถด่วนห้าหนึ่งสายกรุงเทพเชียงใหม่จอดอยู่ครับ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายนิพนธ์สิทธิไกลอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวตำบลสาแก้วอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์มีสัมภาระเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าวางอยู่บนที่พักของผู้โดยสารใกล้กับจุดเกิดเหตุ นายบุญส่งดวงดีอายุสี่สิบสองปีนายสถานีรถไฟท่าเรือบอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับจะมีขบวนรถด่วนห้าหนึ่งกรุงเทพเชียงใหม่วิ่งผ่านสถานีจึงเดินออกไปตรวจสอบความเรียบร้อยก็เห็นว่ารถไฟนั้นวิ่งเข้าใกล้นายนิพนธ์ขณะเจ้าตัวขยับร่างหลบแต่ก็ไม่ทันครับ ด้านนายมานพ โลหิตไทยชาวบ้านบริเวณสถานีรถไฟก็บอกว่านายนิพนธ์เนี่ยหิ้วกระเป๋าเป้ลงมาจากรถไฟตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้จากนั้นก็พูดคุยแล้วก็มีการตั้งวงดื่มสุราด้วยกันจนเมาจึงขอตัวไปนอนครับแต่ว่านายนิพนธ์นั้นยังนั่งดื่มคนเดียวจนกระทั่งทราบข่าวว่าถูกรถไฟทับจนเสียชีวิตครับ